มาใหม่เด้อ สวัสดีจ้า วันนี้ยายจอยมาอัปเดต สวนยายจอยอีกเด้อ หลังจากเมื่อวันก่อนฉีดยาฆ่า ฉีดยาฆ่า อืม ฆ่าหอยฆ่าหนอนไปจ้ะ วันนี้ดูสิ สวยบอ โพมงคลยายจอยดูแดงแป๊ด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 เลยเห็นไหม แดงเป็นรูปหัวใจแดงเลยเนาะ นั่นนั่นเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม สีแดงเห็นไหม โอ้ยสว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 ยแดงแป๊ดเลย ถ้าเจอแดดนะจะสีแดง นี่มันอยู่ในร่มหน่อยนึง ไม่ใช่ ไม่ได้เดี๋ยวมันเหี่ยวอีก <coughs> นี่จ้า วันนี้ยายจอยมาต้อนรับ น้องใหม่ น้องใหม่ น้องไก่ราชาวดีจ้า มาจากใต้เมื่อวาน สวยบอนี่ ถ้ากัดสีเต็มนะพี่น้อง มันจะเป็นสีชมพูสวยเนาะ น้องไก่ราชาวดีนี่ เพิ่งบินมาจากใต้จ้า นี่ ห่อเงินห่อทองยายจอยเห็นไหม สวยบอ เดี๋ยวนั่งก่อน สวยไหมสวยไหมห่อเงินห่อทองจ้า มีอยู่สองห่ออยู่ อืมสวยสวยสวย อันนี้ทับทิมเม็ดเล็กจ้า นี่หลังจากหนอนกินหอยกินนี่ยายจอย นี่ รักษาอยู่ตั้งนานเนาะต้นนี้เนาะ นี่ สวยแล้วเห็นไหมเห็นบอนี่น้องขึ้นใหม่แล้วจ้านี่ แตกยอดใหม่นี่ ไหนอะไหนอะ ต้นไหนต้นไหนนี่ ยอดหน่อใหม่หน่อใหม่หน่อใหม่ น้องขึ้นหน่อใหม่แล้ว เพชรพิรุณจ้า ใช่หรือเปล่าอ่ะ อันนี้อีเหนาอีเหนาอีคุณเหนาขาวจ้า ขึ้นแล้วเห็นไหมวันนั้นเหลือแต่ตอ เดี๋ยวจอยตัดทิ้งหมดเลย หนอนมันกินนะนะ นี่อันนี้นำเสนอ เจ้ากรุงไกเซอร์ สวยมากนี่ใบใหม่นะจ๊ะใบใหม่รอดจากปากหอยปากหนอน อันนี้ก็รอดเหมือนกันฮกหลงจ้าฮกหลงยายจอย ไอ้นี่น้องน้องก็รอดเหมือนกันเนี่ย ช้างแดงจ้า นี่ขึ้นใบใหม่เห็นไหม สวยงามบอ ใบใหม่นั่นน่ะ ใบใหม่ใบใหม่ อันนี้กวนอูจ้ากวนอู กวนอูสวยมากนะเธอ ไปสวยสวย กวนอูนี่นี่นางเอกเลยน้องกวนอิมจ้า กวนอิมขึ้นใหม่นะจ้าดูดูดูสวยบอสวยบอ ขาวจั๊วะเลยนี่ ใบใหม่ขาวจั๊วะ นี่ กวนอิมจ้า กวนอิมอันนี้ไก่สุดสงวนจ้ะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ อืมหลังจากหนอนกินเนาะ นี่ ไก่สุดสงวน อันนี้ทับทิม ทับทิมเม็ดใหญ่หรือเปล่าเนี่ยเม็ดมันใหญ่กว่าอันนู้นนะอันนู้นทับทิมเม็ดเล็ก สวยไหมขึ้นใหม่ นี่อีกต้นหนึ่งจ้านำเสนอ นี่ อ่าเจ้ากรุงไกเซอร์เหมือนกันจ้ามาจากใต้เหมือนกัน นี่รอยหนอนกินตอนตอนนู้นนะนะ นี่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 จ้าน้องขึ้นหลอดใหม่แล้ว น้องแกงหลอดใหม่มาแล้วนี่ นี่ เจ้ากรุงไกเซอร์อันนี้ฮกหลงจ้ะฮกหลงฮกหลงก็นู่นนู่น น้องขึ้นหลอดใหม่อีกแล้วเหมือนกันฮกหลงจ้าฮกหลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน อันนี้บับเบิ้ลจ้าบับเบิ้ล บับเบิ้ลยายจอยนี่นี่สวยบอสวยบอแดงแป๊ดเลย นู่นใบใหม่ของเธอนู่นเธอขึ้นมาใหม่เหมือนกัน เธอออกใหม่เหมือนกันจ้านี่สี่ใบแล้วนะจ๊ะ สี่ใบแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ร่อนทองจ้ะร่อนทองกำลังขึ้นเหมือนกัน แตกใหม่มายังเธอ ร่อนทองร่อนทอง นี่ก็งาม งามเจ้าค่ะ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย เพราะอันนู้นอันนู้นมันอัญมณีแดงเนี่ย นี่อัญมณีแดงจ้าสวยบ่ สีสวยเนาะ สีสดสวยสดงดงามพระรามแปด แล้วอันนี้อ่ะอันนี้มันอะไรเนี่ย ต้นหยางเหรอ อันนี้มันต้นแสงเงินแสงทองจ้ะเนี่ยขึ้นใหม่เหมือนกันนะ แสงเงินแสงทองใบใหม่สวยเนาะ แสงเงินแสงทองสองต้นจ้า นี่ ใบแดงเลยเห็นไหม อันนี้สวย สีแดงแสงเงินแสงทอง ไหนน้องขึ้นใหม่สีแดง แต่อันนี้มันมันอะไรเนี่ย มันนี่ต้นหยางเนาะ สวยสวย เนี่ยแม่มันต้นแม่นี่จ้ะต้นแม่ แยกมาจากต้นนี้แหละ ต้นแม่มัน นี่ก็ นี่ก็ลูกมัน สวยเนาะ สีสดเลยอะจริงๆนะสีสดเลย นี่นี่ สดสวย แยกมาจากต้นแม่ อืม รอดจากที่หนอนกินนะจ๊ะนี่ เงินไหลมาหนอนกินเหลืออยู่สองใบ หล่อนขึ้นสิจ้าหล่อน หล่อนขึ้นมาใหม่สิจ้า เห็นไหมต้นไม้ อัปเดตต้นไม้ยายจอย นี่ก็ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ยพี่น้องเนี่ยต้นอะไรเนี่ย แม่ค้าคนขายก็ไม่รู้จักเลย ต้นนี้อย่างเนาะ ยายจอยก็ไม่รู้จักเลย เห็นมันสวยเลยซื้อมา นี่อีก อันนี้ก็ขึ้นออกใหม่ก็สวยอยู่นะ แต่ยายจอยไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน อืม เนี่ยสีแดง ยายจอยชอบสีแดงเลย ต้นต้นอะไรแดงๆก็ซื้อมาหมด อ่า นี่ก็ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นวิวสันด่าง ต้นใหญ่ ต้นเล็กอยู่ข้างล่างจ้า มันไม่มีที่วางแล้วเนี่ย มันไม่มีที่วางจะไว้ข้างล่างมัน วิวสันด่าง อุ้ยนี่งามจังอ่ะโพมงคลน่ะ แดงปะลัดแป๊ดแป๊ด ปะลัดแป๊ดแปดเห็นไหมเนี่ย เธองามจังนะเธอนะ นี่ ยายจอยต้องขึ้นมาดูตลอด เพราะว่ากลัวหอย กลัวหนอนมากินหมดอีก ฉีดยาไปแล้วนะจ๊ะเนี่ย ฉีดยาไปแล้ว น้องกำลังขึ้นใหม่ออกใหม่ สวนหย่อมยายจอยจ้า สวนหย่อมยายจอย เอาเธอคุยกันแล้วเธอคุยกันเอา น้องกำลังขึ้นใหม่เต็มเลยจ้า นี่ น้องไก่ราชาวดี น้องใหม่ น้องใหม่จ้า ต้อนรับน้องใหม่นะจ้า น้องไก่ ชวบชวบดูดูสวนยายจอย สวนสองร้อยไร่ยายจอย เนี่ยจ้า สวนไม้สองร้อยไร่นะเนี่ย สวนสองร้อยไร่ของยายจอยจ้า ไม่มีที่วางไม่มีที่เก็บ อยู่ใกล้ๆกันนะเธอ อยู่ใกล้ๆกันเธอ เธอจะได้ไม่หงอยหงอยเหงาหงอยเหงา นะเธอนะเธอเอา ยายจอยก็ มีที่อยู่ตั้งสองร้อยไร่ดูนี่ไม่มีที่เก็บต้นไม้เลยเนี่ย นี่ ข้างล่างวิวสัน วิวสันด่างต้นใหญ่อยู่ข้างล่างจ้ะ นี่ ที่จอยกว้างซะเหลือเกินอุ้ยนี่สวยอ่ะ นางเอกนางเอก นี่นางเอก ก็ น้องกวนอูกวนอิมก็นางเอกนะจ๊ะ กวนอูกวนอิมจ้า สวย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 มันเจ้าของ สวยมันเจ้าของทุกต้นเลย จ้าแค่นี้ก่อนนะจ้ามาอัปเดตให้ดูต้นไม้สวนไม้ยายจอย สองร้อยไร่จ้า สวยบอ แค่นี้ก่อนนะจ้าแดดออกแล้ว บ๊ายบายจ้าขอบพระคุณทุกท่านทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปยายจอยนะจ้า ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ขอฝากอืม คลิปยายจอยไว้ด้วยนะจ๊ะคลิปต้นไม้คลิปกินอาหารกินส้มตำ ใครใครใครชอบก็ กด ไลค์กด ติดตามให้ยายจอยด้วยนะจ๊ะ ติดตามช่องยายจอยมาแล้วจ้าด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้ามาอัปเดต ตอนมันออกสวยๆอ่ะใบสวยๆให้ดูอีกนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าจบที่น้องไก่ดีกว่า น้องไก่ราชาวดีชวบชวบ บ๊ายบายจ้า